ว่าไงบูดี้แบบว่า เวลานี้ฉันควรจะกลับบ้านหรือว่าใช้เวลาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้ฉันกำลังไปทำความสะอาดห้องนี่โอ้ไงริชาร์ดหวัดดี ฉันกำลังหา Easter egg นะแบบว่าในโรงเรียนเนี่ยมีเยอะมากเลยแต่พวกนายมาทำอะไรเวลานี้วะเนี่ยไม่เห็นหรือไงเนี่ยทำความสะอาดห้องอยู่เอ๊ะไม่คิดเลยนะเนี่ยว่านายจะขยันขนาดนี้นะ <laughs> ว่าแต่ฉันมาถูกเวลาเลยแฮะหมายความว่าไงก็พวกนายกำลังทำความสะอาดอยู่ใช่ไหมแล้วพวกนายต้องหิวข้าวแน่นอน
No! God, please, no! No!
มึงขายอย่างเดียวเลยอะว่าแล้วมึงต้องขายกูก็ริชาร์ดดิเนาะพระเจ้าเอาอีกแล้วเฮ้ยบุดดี้ว่าไงแต่ว่าไปนายอยากจะลงแข่งแทนเซนาวป่ะฮะฉันสนับสนุนนาย 100% เลยเพื่อนถ้านายจะทำนะแบบว่าฉันว่านายปฏิเสธไม่ได้หรอกนะบูธฮะทำไมอะแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยมันคือสัญลักษณ์แก๊งเรานะแก๊งนี้มีนามว่าพารากาชูซึ่งแปลว่ากลหนหรือว่าพวกสร้างปัญหานะ <laughs> พ่อมึงไงไหนดูดิบ๊อบ นี่ไงเฮ้ยขอถ่ายหน่อยมึงจะถ่ายอย่างเดียวเลยเหรอ แป๊บหนึ่งนะ โอเค ฉันโพสต์ไปแล้วบูดดี้บอกว่าจะเป็นคนลงแข่งเฮ้ยเยี่ยมเลยที่ว่า วู้เดี๋ยวพ่อมึงกูบอกกี่ครั้งแล้วใช่ไหมกูไม่อยากลงแข่งมันช้าไปแล้วบูดดี้หมายความว่าไงตั้งแต่นายเข้ามาข้องแวะกับที่นี่นะนายก็เข้าเป็นส่วนหนึ่งของทัวร์นาเมนต์มาตั้งนานแล้วฟังนะการที่นายไปสู้กับอารันกับเลโก้น่ะมันมีแต่จะสร้างปัญหาให้กับห้องเรียนนี้ทุกอย่างน่ะมันล้มเป็นโดมิโนบูดดี้ เอาละฉันเก็บกวาดเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันไปก่อนดีกว่าไอเวรเลยถ้ากูบอกไม่อยากสู้กูก็ไม่ได้สู้เลยวะมันไม่เคลียร์ยังไงอ่ะมึงไม่อยากช่วยเรามึงก็ลาออกไปเลยสิวะสัตว์เอ้ยถ้ากูรู้แบบนี้กูย้ายออกไปนานแล้วเว้ยออกไปเกะกะถ้านายไม่ยอมรับผิดชอบในสิ่งที่นายทำแล้วก็นายมันก็แค่ไอ้ขี้ขลาดบุดดี้คอนโต้กล้าเรียกกูว่าขี้ขลาดเหรอมาสู้กับกูดิ แม่เข้ามาดิ เซนาวหยุดเดี๋ยวนี้เลยชิบหายแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยต้องสู้เซนาวครับ ไอ้เหี้ยชาร์จมันมาขายถูกเวลาจริงด้วย นี่ชาร์จเฮ้ยไอ้เหี้ยเซนาวหายแล้ว สัตว์ไม่โอ้โหต้องซัดจริงด้วยครับขอโทษเซนาวกูให้เกียรติมึงด้วยการกูจะไม่ใช้ท่าคอนโทรใส่มึงแน่นอนอย่าทำแบบนี้เลยเซนาว มันโอ้โหเฮ้ยเอ้ยบูดดี้แม่งก็ใจร้อนเกิน อุ้ยไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำเขาไม่ใช่คนไม่ดีครับแต่ผมอยากลองท่าครับมันอาจจะดูโหดร้ายไปหน่อย Farmer God โอ้โห เซขอโทษเซนาวมึงไม่มีความรับผิดชอบเลยเพื่อนโอ้ยเฮียกูผิดเองไงแต่ว่า เฮีย แม่งอดใจไม่ไหวขอที <laughs> ขอทีนึงไปแล้ว Farmer God
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้
อ่า เฮ้ยเซนาวเป็นหอบ ดูสิฉันจะอยู่ฝั่งไหนดีวะเนี่ยไปหาเซนาวเธอบ๊อบ เวนเอ้ยจะมืดแล้วเนี่ยกลับบ้านดีกว่าไม่อยากเห็นผีมันเล่นกับเราดีกว่าบูดี้สัตว์เอ้ยห้องเละอีกแล้วแน่เลยโดนกู farmer ก้อน โอ้โหกวาดสองครับกวาดสองกูไม่เกรงใจแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงไม่ใช่ไซนาวกินแล้วเพิ่ม damage 30 วิจัดไปครับกูบอกแล้วไงกูไม่เอามือแล้วมายุ่งกับชีวิตกูมากเกินไปแล้วนะ พวกมึงอะสัตว์ว่างเลยเนี่ยฮะพวกมึงว่างเหรออ๋อ ทำอะไรพวกมึงว่างเหรอไอ้เหี้ยวันก็เอาแต่หาเรื่องกู ฮะเป็นแต่ที่เว้ยเลยขากูโอ้ยโดนเตะที่ไข่อ่ะพวกมึงนี่มันน่ารำคาญชิบหายเลยกวาดห้องเสร็จมึงกูต้องมากวาดห้องใหม่อีกอะไรกันนายต่างหากเป็นคนประกาศสงครามกับเรากูประกาศกับลิโก้ไม่ใช่มึงกูไม่อยากกวาดแล้วใน โอเค record แล้ว สวัสดีทุกคนอีก episode กับลานี ใครมันโทรมาตอนอัดคลิปไว้กูอย่างเบื่อเลยว่าไงบัดดี้ฉันอัดคลิปอยู่คุยทีหลังได้ปะฉันเดี๋ยวจะเข้าทัวร์นาเมนต์ อ้าว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่อีเวนต์ประจำเดือนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กลางภาคแล้วค่ะ ว่าแต่อารันไปไหนวะเนี่ย อารันมันหายไปแล้วอ่ะ โอเคงั้นก็ช่างแม่งจากสาขาช่างกลนะคะ ชื่อแก๊งว่า The Yellow Jacket โดยโบลูอิสนะคะจะเป็นคนที่มาลงแข่งค่ะและเขาก็เป็น leader ด้วยมีฉายาว่าลูอิสคนบ้า ส่วนสาขาต่อไปนะคะช่างไม้ค่ะแก๊งชื่อว่าแมดด็อกนะคะพี่ชายเขามีนามว่าอูดินเดอะโลนนะคะแถมเขายังเป็นหัวหน้าของแมดด็อกอีกถ้าถามว่าทำไมเขาแก้ผ้าอยู่นะคะเพราะเขาอยากโชว์กล้ามค่ะเจี๊ยอยากได้กล้ามแบบนั้นบ้าง เอาล่ะคนต่อไปนะคะมาจาก Network Engineering โดยแก๊งนะคะมีชื่อว่ามุเตคิโนไซเคียวเยี่ยโคตรเบียว ส่วนคนที่ลงแข่งนะคะก็คือเกียนนะคะเกียนกำแพงเหล็กและเขาเป็นหัวหน้าของมุเตคิโนไซเคียวโอ้แก๊งชื่อญี่ปุ่นแก๊งวีบเหรอแน่นอน เพราะเราวีบเราถึงเก่งยังไงช่างแม่งบันทึกค่ะต่อไป Software Engineering นะคะแก๊งมีชื่อว่าพารากาชูและคนที่ลงแข่งนะคะก็จะเป็นบูดี้ค่ะนักเรียนใหม่เลยนะคะเนี่ยส่วนข้อมูลที่เรามีต่อบูดี้ในตอนนี้นั้น ค่อนข้างที่จะเป็นปริศนาเอาพอสมควรเลยและทุกคนที่สู้ในทัวร์นาเมนต์นี้นะคะอาจจะได้กลายเป็นประธานนักเรียนคนต่อไปเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเรามาสุ่มกันดีกว่าว่าใครก่อนและแมตช์แรกนะคะก็คือ ลุยส์ปะทะบูดี้ค่ะ กุ้งแห้งแบบมึงสู้กูได้ยังไงวะอ้าวดูถูกกูเหรอกระทืบกระทืบกระทืบมึงก็จะถ่ายอย่างเดียวเลยเหี้ยถ่ายทุกสถานการณ์จริงโตไปเป็นนักข่าวที่ดีแน่นอน พอแล้ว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  ไป ไปให้หงายโอ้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 ยเอาไปกินนี่ท่าหากินกูไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงแค้นอะไรกูเนี่ยฮะมึงแค้นอะไรกูมึงแค้นอะไรกูเหี้ยกูทำอะไรมึงสัตว์สังคมมันหล่อหลอมให้กูทำแบบนี้ล้มได้แล้วเพื่อนล้มได้แล้ว และคนที่ชนะในสัปดาห์นี้ก็คือ บูดี้โอ้ยสุดยอดเลยบูดี้สุดยอดลุยเลยโอ้โห ขอบคุณมากนะแต่ฉันต้องไปก่อนแล้วล่ะอุ้ยบูดี้นายนี่มันสุดยอดสุดเจ๋งเลยว่ะเฮ้ยเยี่ยมมากเลยฮะอันนี้ค่าคอมมิชชั่นอีกแล้วเหรอด้วยความยินดีครับฉันว่าฉันลืมอะไรอีกแล้วเนี่ยเชี่ยกูมีนัดด้วยว่ะเฮ้ยไอหมอนั่นจะไปไหนวะ ว้าวโซเฟียรอคุณอยู่เฮ้ยนัดโซเฟียไว้ไอ้เหี้ย NTR แล้ว มินิเกมครับมีมินิเกมด้วยเหรอทำอะไรกันอะแบบว่ามา push up ดีกว่าเฮ้ยเชี่ยวิดพื้นเฮ้ย เฮ้ย3 4 5 6 7 19 20 21 22 25 26 27 28 31 32 33 34 35 36เฮ้ยทันป่ะ เฮ้ยทันแล้วทันไหมเนี่ยไม่ทันไม่ทันชัวร์ครับไม่ทันชัวร์กูออกรอเลยเหี้ยทันไหม ชิบหายทันทันเถอะทันเถอะเฮ้ยโอ้ย นี่อะไรเนี่ย ฮะ นี่มันอะไรเนี่ย What the fuck โอ้ยเหี้ยคนเหี้ยอะไรสัตว์ มึงเอารถเข็นคนพิการมาเล่นอะไรแบบนี้เนี่ยนะ มึงเป็นคนยังไงวะเนี่ย โอ้มึง โทษทีฉันมาสายฉันไม่ให้อภัยนายหรอกนะเอ๊ะไม่เป็นความผิดนายนั่นแหละที่มาสาย <laughs> กูขอโทษ กูมัวไปเล่นเฮียอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ขอโทษขอโทษพอดีตรงนั้นมันมีรถเข็นน่ะแบบมันสนุกมากเลยเห็นนายแพนิคแบบนั้นฉันรู้ส ึกมีความสุขจังเลยนี่ เอาละไปโรงอาหารกันเถอะ ได้ดิ โอ้โหแม่ง NTR เรียบร้อยแล้วครับเว้ยเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ย ตอนสู้อย่างโหดอยู่บทคิตตี้อะไรวะเนี่ย เอ้ย โซเฟีย อยากกินกิ้งก่า โทษทีโทษทีหมายถึงว่าอยากจะกินอะไรอะอะไรก็ได้แล้วแต่นายนั่นแหละแค่ไม่เอากิ้งก่าบอด ไอสัตว์เอ้ยพูดอะไรไม่รู้เนี่ยงั้นเอาหมี่ไหมไม่เอา บาตากอไม่เอา ลาวอนล่ะไม่เอามึงเอาเฮียอะไรบ้างเนี่ยเซบักเหรอไม่ดีกว่าเดี๋ยวปวดท้องเฮ้ ใส่ใจกันดีจัง ข้าวผัดแล้วกันได้ เอ้ยถ่ายรูปส่งไปให้กู
Oke,
โอเค
aku pesen dulu ya.
เดี๋ยวไปสั่งก่อนนะ
Okay.
โอ้ยบุดดี้ อะไร สู้กู ทำไมอะอะไรนี่มึงกลัวเหรอ มึงเป็นใครเนี่ยเฮ้ยมันกลัวว่ะโคตรกระจอกโอ้ยใจเย็นวูดดี้นายกำลังจะได้กินอาหารกับสาวสวยที่นายชอบนะเพื่อนเฮ้ยไม่อยากสู้อะดิเพราะว่าหน้าตัวเมียตัวนั้นไม่ยอมให้นายสู้สินะอะไรของพวกมึงเนี่ยเธอไม่เกี่ยวด้วย น่ากลัวจังเลยอะเอาล่ะฉันไม่อยากจะพูดมากเลยนะตอนนี้ฉันท้านายมาสู้เพราะงั้นนายก็ต้องมาสู้พวกเราจะรออยู่ไอ้ซิมเอ้า สัตว์เอ้ยโซเฟียไปดิ ขอโทษเดี๋ยวรีบเคลียร์ ช่างเถอะไม่ว่ามันจะนานหรือไม่พออาหารมาปุ๊บฉันก็จะกลับ ไอ้เวได้มึงไอ้เหี้ยคนกำลังจะต้อเมียชาวบ้านทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้ไม่ว่าแกจะโกงหรือไม่แกก็แค่โชคดีที่ชนะลูอิสได้เดี๋ยวดิ มึงมาหาว่ากูโกงแบบนี้ก็คือถ้ากูปล่อยให้ลูอิสชนะก็คือมึงมีความสุขว่างั้นโอ้ยมึงฉลาดดีว่ะถ้ามึงจะสู้แล้วก็มีแค่ตอนนี้แหละเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าฉันน่ะไม่ได้โกงและอีกอย่างนึงนะ ไอ้เหี้ยกูกำลังได้กินข้าวกับเมียชาวบ้านเขาไอ้เหี้ยมึงนี่มันเหี้ยจริงขัดกูแม่งสู้เพราะกูโกรธ มึงไม่ให้กูกินข้าวกับเมียชาวบ้าน มึงนี่มันเหี้ยจริงไม่กูนี่มันเหี้ยจริงเฮ้ยลองท่าใหม่หน่อยลองท่าใหม่หน่อย ลองท่าใหม่หน่อย Thousand Blow ทำยี่อะไรอ่ะกูไม่ได้โกง พวกมึงอะกระจอกเองไอ้เหี้ยโอ้โอ้โอ้ย ต่อยแล้วก็คิว มัน เหี้ยอะไรวะเนี่ยท่าบ้าเลยวะไม่ได้เราแพ้ได้ไงวะไม่รู้อ่ะคอยดูฉันจะไปฟ้องลูกพี่ลูอิสเอางี้ถ้าลูอิสอยากจะ rematch กันมากนะก็เอาเลยที่ไหนก็ได้ ตอนไหนก็ได้สินะเข้าใจแล้ว